คลิปนี้สาวไทยสู้สุดใจไทยชนะฝรั่งเศส น้ำตาจะไหล ไม่ทำให้ผิดหวัง VNL สองพันยี่สิบห้า สวัสดีครับทุกคนยิ่งดีต้อนรับTON Hu Hu นักติดตามข่าวกีฬารับผู้ชมครับผมอยากจะบอกพี่น้องเพื่อนๆทุกคน ผมพิการหูไม่ได้ยินสองข้างเป็นตั้งแต่เกิดเด็กๆพูดก็ไม่ได้ตอนนี้พูดได้แล้วแต่ผมพูดไม่ชัดนะครับผมไม่ได้ใช้ภาษามือนะครับ อ่ะโอเคนะครับเวลาคุยกันอ่ะผมไม่ได้ยินผมใช้ดูปากหาเพื่อนทุกคนนะครับแต่ผู้ชมก็ค่อยฟังนะครับหรือฟังไม่รู้เรื่องปิดเสียงก็ได้นะครับมีภาพกีฬาอ่านข้อความไปด้วยนะครับ โอเคอย่าลืมฝากกด subscribe กดแชร์คลิปกดติดตามเป็นกำลังใจผมนะครับพิการไม่ได้ยินขอบคุณครับคลิปนี้เดี๋ยวจะมาให้ฟังนะครับไทยฝรั่งเศสนะครับ นักตบสาวทีมชาติไทยน้ำตาจะไหลไทยชนะนัดแรก VNL สองพันยี่สิบห้า ได้อย่างสุดมันพร้อมหวังสามแต้มแรกได้สำเร็จหลังเอาชนะฝรั่งเศส สามหนึ่ง เซตนะครับไม่ทำให้ผิดหวังสาวไทยทำได้เก็บไทยชนะมาให้ทุกคนนะครับได้บรรทัดแรกแล้วทุกคนเริ่มมาลารุ่นเพิ่มทัพยูฟ่าทำผลงานเกมรับเกมรุกเล่นดีสุดๆมันเลยครับ อันดับโลกล่าสุดสาวไทยขยับขึ้นมาอันดับที่สิบสี่ของโลก หลังชนะฝรั่งเศสบวก หกจุดห้าสาม รวม หนึ่งร้อยแปดสิบแปดจุดเจ็ดสอง คะแนน กำลังใจมาเต็มหลายความกดดันได้แล้วชมให้ชื่นใจเป็นรวมภาพนักตบสาวไทยสู้สุดใจเอาชนะฝรั่งเศสไทยแข่งรอบสี่นัดบรรทัดแรกบีมปีกหลังของไทยแลนด์ นาเล่นดีสุดนัดเลยทำคะแนนสูงสุดทุกนัดฟอร์มดีสุดๆตอนนี้ ฮอปเวิร์ด เกมนี้ผลงานวอลเลย์บอลหญิงไทยอันดับสิบเจ็ดของโลก บอกหวังชัยชนะครั้งแรกในการวอลเลย์บอลหญิง ในชั้นมีสองพันยี่สิบห้าได้แล้วหลังจากแพ้รวดในสามเม็ดแรกก่อนมาเจอกับทีมชาติฝรั่งเศสอันดับยี่สิบของโลก สาวไทยชนะเก็บสามคะแนนและคะแนนอันดับโลกบวก หกจุดห้าสาม คะแนน ช่วงผู้ทำคะแนนสูงสุดในเกมระหว่างวอลเลย์บอลหญิงไทยกับฝรั่งเศสมีดังนี้ สามสาววอลเลย์บอลหญิงไทยเปิดห้าผู้ทำคะแนนสูงสุดเกมชนะฝรั่งเศส โอปอ VNL ส พันยี่สิบห้า หนึ่ง พิพิยากันรัตน์ สิบเก้า คะแนน สอง ฮิมาย เอ็นอินไอฝรั่งเศส สิบเก้า คะแนน สาม วานิดาศรีทาเลอร์ สิบหก คะแนน สี่ ลุมพรสิงห์โพธิ์ สิบสาม คะแนน มายาวาชลาฝรั่งเศสนะครับ สิบสอง คะแนน วอลเลย์บอลหญิง VNL สองพันยี่สิบห้า คะแนนส่วนบุคคลในบรรทัดแรกที่แข่งสี่นัดที่ผ่านมานะครับ บีม หกสิบเจ็ด คะแนน ยูฟ่า สามสิบสี่ คะแนน แนน สามสิบสาม คะแนน เพิ่ม ยี่สิบหก คะแนน ไก่ ยี่สิบสาม คะแนน โมเม ยี่สิบเอ็ด คะแนน เตย สิบสี่ คะแนน เปรี้ยว เก้า คะแนน ปุ๋มปิ๋ม ห้า คะแนน และชมพู่ ห้า คะแนนนะครับ เดี๋ยวมีภาพไปรวมนักตบสาวไทยสู้สุดใจฟังเพลงมาเลงมาเลงสบายๆนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ มีอะไรอยากจะบอกพวกเธอแมนลงในโพสต์นี้เลย เจอกันสนามที่สองจะทำแข่งขันณที่ฮ่องกงระหว่างวันที่ สิบแปด ยี่สิบสอง มิถุนายน หกสิบแปด นี้ครับ คลิปนี้จบแล้วนะครับ หวังชอบมาติดตามข่าวกีฬา แบบนี้นะครับ อย่าลืมฝากกด subscribe กดแชร์คลิป กดกระดิ่งกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจผมพิการไม่ได้ยินครับขอบคุณครับ ไว้พบเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ